โรงงานญี่ปุ่นขายค้อนรูปทรงกล้วยจนกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ Iron Factory Ikeda โรงงานเหล็กในเมืองฮิโรชิมาอาจเป็นโรงงานเหล็กที่แปลกประหลาดที่สุด เพราะดูเหมือนพวกเขาเลือกที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่เอาแต่ใจมากกว่าจะเน้นเอากำไร ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเหล็กจากการ์ตูนอนิเมะ หุ่นฟิกเกอร์เหล็ก บรอกโคลีเหล็ก กระเจี๊ยบเหล็ก กระเจี๊ยบนะครับ ฟังดีๆ กระเจี๊ยบ และผลงานล่าสุดของพวกเขาที่ขายดิบขายดีก็คือค้อนเหล็กที่มีรูปทรงกล้วย จริงๆ แล้วอิเคดะได้เปิดตัวกล้วยเหล็กของพวกเขาตั้งแต่ปี 2019 ครับ โดยจำลองมาจากกล้วยจริงที่ปลูกในฟิลิปปินส์ แต่มันได้กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยเราจะเห็นว่ากล้วยเหล็กนี้สามารถนำมาใช้งานได้จริง ซึ่งทางอิเคดะอ้างว่ามันสามารถทำงานได้ดีแม้อยู่ภายใต้อุณหภูมิที่สูงถึง 1,000 องศา นี่น่าจะเป็นความร้อนน้องๆพื้นผิวดวงอาทิตย์เลยครับ แถมพวกเขายังมีส่วนแบ่งการตลาดของค้อนกล้วยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ก็แน่ละครับ เพราะพวกเขาคือบริษัทเดียวในโลกที่ทำค้อนรูปทรงกล้วยขึ้นมา โดยราคาของกล้วยขนาดใหญ่ของพวกเขาจะอยู่ที่ 11,877 เยน หรือประมาณ 2,800 บาท และขนาดเล็กจะอยู่ที่ 3,287 เยน หรือประมาณ 780 บาทเท่านั้น